สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆค่ะ คือเรื่องไดโนเสาร์ แต่ที่น่าสนใจคือจะให้ list รายชื่อไดโนเสาร์ทั้งหมดที่เคยค้นพบเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ มันเยอะมากจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็ 900 กว่าสกุลแล้วมั้งคะ คาดว่าอาจจะมีเป็นพันชนิดเลย แล้วก็ยังมีการค้นพบใหม่ๆ เพิ่มตลอดเวลาด้วยนะคะ คือแบบโลกมันกว้างใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลย
ใช่เลยครับ นั่นแหละครับ คือความท้าทายแล้วก็ความน่าตื่นเต้นมาก ๆ ของวงการบรรพชีวินวิทยา ตัวเลขพวกนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ครับ ไม่หยุดเลย
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ลองมาสำรวจตัวอย่างชื่อไดโนเสาร์ที่น่าสนใจกันดีกว่านะคะ ทั้งที่แบบดัง ๆ ที่คนรู้จักกันทั่วโลก แล้วก็ที่สำคัญเลยคือที่ค้นพบในประเทศไทยเราเอง เพื่อให้เห็นภาพรวมนะคะว่าการค้นพบเหล่านี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง อย่างตัวที่คุ้นๆกันดีแน่ ๆ ก็พวกกลุ่มกินพืชคอยาวอย่าง Brachiosaurus ใช่ไหมคะ หรือกลุ่มกินเนื้อที่เดินสองขาที่ดังสุดๆ ก็คงเป็น Tyrannosaurus Rex หรือT-Rex แล้วก็มี Velociraptor ด้วย อันนี้ก็ดังจากหนังเลย
ครับ T-Rex กับ Velociraptor นี่ดังจริง แต่ถ้าพูดถึงกลุ่มกินเนื้อหรือ Theropod เนี่ย จริง ๆ แล้วมีหลากหลายกว่านั้นเยอะเลยครับ ส่วนพวกกินพืชกลุ่มอื่น ๆ นะครับ ที่เป็นพวก Ornithischian พวกนี้ก็รูปร่างหน้าตาหลากหลายมาก นึกถึงอย่าง Stegosaurus ที่มีแผ่นกระดูกบนหลังนะครับ
อ๋อ ที่หลังเป็นแผ่นๆสามเหลี่ยง
ใช่ครับ ใช่ หรืออย่าง Ankylosaurus นี่ก็เหมือนรถถังเลย มีเกราะหนา
มีลูกตุ้มที่หางด้วยใช่ไหมคะ เอาไว้ฟาด
ๆ ครับผม แล้วก็มีกลุ่มมีเขาอย่าง Triceratops อันนี้ก็ 3 เขาเด่นๆเลย
แล้วก็พวกปากเป็ดล่ะคะ อย่าง Parasaurolophus ที่หัวมีงอนแปลก
อ่าใช่ครับ พวก Parasaurolophus หรือ Iguanodon พวกนี้ก็น่าสนใจ พวกปากเป็ดนี่หลากหลายมาก งอนของ Parasaurolophus เนี่ยเขาก็ยังถกกันอยู่ว่ามีไว้ทำอะไรแน่ อาจจะใช้ส่งเสียงก็ได้ครับ
ๆ โห แต่ละตัวนี่ฟังดูแล้วสุดยอดจริง ๆ ค่ะ ทีนี้กลับมาที่บ้านเราบ้าง การค้นพบในประเทศไทยล่ะคะ ได้ยินว่าสำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะทางภาคอีสาน เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเราเจออะไรเด็ด ๆ บ้าง
ครับ ประเทศไทยนี่ถือเป็นแหล่งค้นพบที่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะไดโนเสาร์ยุคครีเทเชียสตอนต้น ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เด่นๆเลยก็มีหลายชนิดครับ อย่างเช่นภูเวียงโกซารัสซิรินทอเนน อันนี้เป็นซอโรพอดคอยาวๆหน่อย ชื่อนี้ก็มาจากแหล่งค้นพบคือภูเวียง แล้วก็ตั้งเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพด้วยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ มีความหมายมาก ๆ เลย
ครับ แล้วก็มีสยามโมไทเรนัสอีสานเอนซิส ตัวนี้น่าสนใจมาก
สยามโมไทเรนัส ชื่อเหมือนญาติ T-Rex เลยนะคะ
ใช่เลยครับ คือเขาเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษยุคแรก ๆ ของกลุ่มไทแรโนซอรอยส์หรือก็คือญาติๆของ T-Rex นั่นแหละครับ การค้นพบตัวนี้มันช่วยได้เยอะเลยในการทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ ญาติ T-Rex มันกระจายตัวยังไงนอกอเมริกาเหนือกับเอเชียกลาง
โห แสดงว่าการค้นพบที่ไทยนี่ ช่วยต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ของวิวัฒนาการไดโนเสาร์โลกเลยสิคะเนี่ย
ถูกต้องครับ และที่สำคัญมาก ๆ อีกตัวที่ต้องพูดถึงเลยคือ อีสานโนซอรัสอัธวิพัชชี ตัวนี้เป็นหนึ่งในซอโรพอดหรือไดโนเสาร์คอยาวที่เก่าแก่ที่สุดตัวหนึ่งของโลกเลยนะครับ เท่าที่เคยเจอมา
เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เก่าแก่มาก ๆ การค้นพบนี้ให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับจุดเริ่มต้น วิวัฒนาการช่วงแรก ๆ ของพวกคอยาวเลย มันชี้ว่าภูมิภาคเราเนี่ย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ช่วงต้นของไดโนเสาร์พวกนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีกินนูริมามัสขอนแก่นเอนซิสที่หน้าตาคล้ายๆ นกกระจอกเทศ ก็แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของระบบนิเวศในอดีตของไทยครับ
โอ้ฟังแล้วทึ่งเลยค่ะ การค้นพบในบ้านเรานี่มีความหมายในระดับโลกจริง ๆ นั้นทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยค่ะ ทั้งไดโนเสาร์ดัง ๆ จากทั่วโลก แล้วก็ที่เจอในไทยเราเองมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโลกใบนี้บ้างคะ
ว่าโลกในอดีตเนี่ยมันเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าอัศจรรย์มากๆ ยิ่งกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะ ไดโนเสาร์ครองโลกนานมากนะครับ เป็น 160 ล้านปี แล้วก็วิวัฒนาการไปในรูปแบบที่หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ การศึกษาฟอสซิลพวกนี้มันไม่ใช่แค่การดูสัตว์ประหลาดโบราณนะ แต่มันคือการเรียนรู้เรื่องวิวัฒนาการ การปรับตัว การเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศบนโลก แล้วการค้นพบในไทยก็เป็นเหมือนชิ้นส่วนสำคัญที่มาช่วยเติมเต็มภาพนี้ทำให้เราเห็นว่าประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกมันซับซ้อน แล้วก็เชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราเคยเข้าใจครับ
เป็นมุมมองที่เปิดโลกทัศน์มาก ๆ เลยค่ะ แล้วมันก็ยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมคะ เพราะเราก็ยังคงค้นพบอะไรใหม่ ๆ อยู่เรื่อยๆ
ถูกต้องครับ นั่นคือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลย ผมเลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้คิดเล่น ๆ นะครับว่า ในเมื่อฟอสซิลใหม่ๆเนี่ยมันถูกค้นพบอยู่ตลอดเวลา ลองจินตนาการดูสิครับว่าไดโนเสาร์ชนิดต่อไปที่อาจจะรอการค้นพบอยู่ในประเทศไทย หรือที่ไหนก็ตามบนโลกเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง และการค้นพบนั้นมันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลกยุคดึกดำบรรพ์ไปได้อีกมากน้อยแค่ไหน